นายสุรนันทน์เวชชาชีวะรองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยในฐานะประธานภาคกรุงเทพมหานครเปิดศูนย์ประสานงานพรรคเขตสวนหลวงประเวศโดยมีนายอภิชาติจรัสโภคาเป็นผู้ประสานงานพรรคในพื้นที่ก่อนทำพิธีเปิดศูนย์นายสุรนันทน์ได้เดินทางไปยังโรงเรียนสอนศาสนา พบปะพูดคุยกับอาจารย์ไฟโรสอยู่เป็นสุขผู้จัดการโรงเรียนโดยอาจารย์ไฟโรสมีข้อเสนอและต้องการให้มีการสนับสนุนโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กับโรงเรียนในประเทศมุสลิมต่างๆทั่วโลกที่สนใจโครงการนี้เพื่อเป็นการเปิดประสบการณ์ให้เด็กๆได้มีการเรียนรู้ที่กว้างไกลขึ้นโดยมีโรงเรียนเป็นศูนย์กลางในการประสานงานเรื่องนี้ โดยนายสุรนันทน์รับข้อเสนอและจะนำไปหารือกับคณะทำงานของพรรคเพื่อร่วมสนับสนุนข้อเสนอแนะเท่าที่จะทำได้ต่อไป จากนั้นจึงเดินทางกลับมาที่ศูนย์โดยนายสุรนันทน์กล่าวว่าการเปิดศูนย์ประสานงานในแต่ละพื้นที่เพื่อเป็นศูนย์รวมสำหรับประชาชนที่มีปัญหาเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือโดยเฉพาะปัญหาน้ำท่วมที่ส่งผลกระทบในวงกว้างขณะนี้รวมไปถึงบางพื้นที่ที่ขาดแคลนไฟฟ้า ปัญหาลำรางสาธารณะปัญหาถนนขาดช่วงขาดตอนหน่วยงานที่รับผิดชอบไม่ได้เข้ามาดูแล พรรคพร้อมที่จะเป็นตัวกลางในการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต่างๆได้ทันที นายสุรนันทน์ยังกล่าวถึงกองทุนสร้างอนาคตไทยอีกว่าจะช่วยเหลือคนตัวเล็กตัวน้อยที่ประสบปัญหาเศรษฐกิจอยู่ในขณะนี้ได้เป็นจำนวนมากโดยจะมีการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจเพื่อให้ความช่วยเหลือลงไปถึงทุกภาคส่วนทุกคนจะได้รับความช่วยเหลืออย่างเท่าเทียมกัน นายสุรนันทน์ยังย้ำถึงการกลับมาของดอกเตอร์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ว่าเป็นความตั้งใจที่จะกลับมาทำงานให้กับประเทศด้วยการร่วมมือกันสร้างพรรคการเมืองของประชาชนและการแก้ไขปัญหาของประเทศต้องได้รับความร่วมมือกันของทุกคนทุกรุ่นจากทุกภาคส่วนจึงต้องขอแรงสนับสนุนจากทุกคนด้วย